มี่คนเข้้ออกไม่ได้ครับไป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  นี้เเล้ยงแฟนไปล้วคนดึงคนขึ้นมาดึงคนขึ้นมาขัที่มือขอที่มือก่อนแล้วดูป้าด้วยดูป้าด้วยเขาไปช่วยป้าก่อนลงไปลงไปช่วยป้า

ต้อนสกระกพชวเปนวิด <laughs> <years> <int> ีโอด้่ะมันเป็นไลฟ์สดอยู่แล้วมีภาพนิ่งครับประกุณ ตได้ป่ะโอ้โหรว่าเรต้องทท่าทัไม่ตัวแก่หนานน้าแง่ไปทับอะไรได้นี่มันสดๆเลยนะพื้นบ้านเนี่ยดูดูพื้นมาไปปไป่ไอ้ควรไฉลาดล้วขา2ข้างได้เ调ไอ้ชูมือคแต่ก็ดีว่าตัวนักควรไม่ไปทับเขาไงเพราะ ผมว่าโเกี่ยวว่าอย่างนั้นน่ะโดนช้อนเลยปางไว้อย่างนั้นก็คือไม่ไปทับเขาถ้าเกิ่ไตะปูไม่มีนะไม่งั้นนะตัวขาพี่คนเกี่ยวตรงผ้าตัวตูดห้อยนะจะตรงนี้อยู่ไม่เกี่ยวก็ลวงมันจะแช่นี่ครับเดี๋ยวหาช่างหาช่างมาเลยครับไม้มันผุแล้วก็สั่งใจว่าทำใช่จริงๆนะให้พี่อูมาทำนะบอกได้เลยเนี่ยเป็นในนี่เลยพี่อูมาทำให้เขาหน่อยนะฮะอย่างนี้เลยนะครับ